สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Final Fantasy XIV นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักอาชีพทั้งหมดใน Final Fantasy XIV กันดีกว่านะครับว่าจะมีอาชีพอะไรบ้างนะครับเป็นยังไงมีจุดเด่นอะไรรวมไปถึงวิธีการปลดล็อกอาชีพต่างๆ แต่ละอาชีพเลยนะครับอาชีพในเกม Final สิบสี่ เนี่ยตอนนี้มันจะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบเจ็ด อาชีพนะครับไม่รวม Blue Mage จะแบ่งออกเป็น สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Tank Healer แล้วก็ ดี พี เอส ครับผมซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยมันจะถูกกำหนดมาแล้วนะครับว่ามันจะต้องเป็น role อะไรจะเป็นตำแหน่งอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่น Warrior เนี่ยก็จะต้องเป็น Tank White Mage เป็น Healer นะครับ Samurai ก็จะเป็น ดี พี เอส ครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากลองเล่นหลายๆตำแหน่งนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับเกมนี้เพราะว่าในหนึ่งตัวละครที่เราสร้างมานะครับเราสามารถเล่นได้ทุกอาชีพเลยสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนไหนก็ได้นะครับแค่เปลี่ยนไปใช้เป็นอาวุธประจำอาชีพนั้นๆนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองเนี่ยก็ยังเล่นไม่จบไม่ถึง end game เหมือนกันนะครับเลเวลก็ยังไม่เต็มเลยแต่ผมก็ได้ปลดล็อกอาชีพทั้งหมดในเกมนี้มาลองเล่นดูหมดแล้วนะครับตามตำแหน่งต่างๆก็เลยอยากจะลองทำคลิปนี้ออกมาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเกมเนี่ยได้รู้จักอาชีพต่างๆกันเพื่อจะเป็นไอเดียในการเลือกอาชีพเริ่มต้นของเรานะครับและถ้ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดตกหล่นไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆผู้เล่นเก่านะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยอยากจะเสริมนะครับสำหรับอาชีพไหนก็คอมเมนต์ leave ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาแชร์ความคิดเห็นกันโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอาชีพสายแรกนะครับก็คือแท้งมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อาชีพนะครับตอนนี้ Paladin Warrior Dark Knight แล้วก็ Gunbreaker ครับผมหน้าที่หลักๆของสายแท้งนะครับก็คือการดึง Enmity ของบอสของ monster ของศัตรูนะครับให้โจมตีที่เราไม่ไปโจมตีเพื่อนๆคนอื่นในปาร์ตี้ของเรานะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถใช้ skill ของเราช่วยทำ damage บอสให้บอสตายเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับอาชีพแรกนะครับ Paladin เป็นสายอาชีพที่เปลี่ยนมาจาก Gladiator นะครับตอนเลเวลสามสิบ อาชีพนี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับมีอาวุธหลักเป็นดาบโล่ Sword and Shield สามารถบล็อกการโจมตีของศัตรูได้นะครับเพราะว่าเรามีโล่ rotation ของ Paladin เนี่ยจะมีสอง rotation หลักๆด้วยกันนะครับจะเป็น Physical Damage Rotation สามารถใช้ในการ unlock ท่า Super Attack ของ Paladin ได้นะครับและ rotation ที่สองเนี่ยก็คือ Magical Damage Rotation นะครับจะเป็น Combo Skill ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับเพราะเป็นการโจมตีทางเวทมนต์ Paladin เนี่ยเป็นแท้งที่จะมี skill ในการช่วยปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถ heal ตัวเองได้นะครับ heal เพื่อนในปาร์ตี้ได้ แล้วก็ยังมี buff นะครับคอยกางปีกให้เพื่อนเนี่ยมาหลบด้านหลังตัวเองได้ด้วยนะครับต่อมานะครับก็คือ Warrior นะครับเป็นอาชีพที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่แรกเหมือนกัน เปลี่ยนมาจากคลาส Marauder นะครับใช้อาวุธหลักเป็น Two Hand Axe นะครับเป็นขวาน สอง มือ เป็นอาชีพสายแท้งนะครับที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับมี rotation หลักสอง rotation นะครับอันแรกจะเป็น rotation ที่จะสามารถ apply damage buff ให้กับเราได้นะครับและ rotation อันที่สองนะครับจะเป็น rotation ที่ใช้ในการ build up เกจพลังนะครับเกจพลังนี้เนี่ยเราจะใช้ในการทำ damage ใช้ Big Attack ของ Warrior นะครับจะเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมี skill ในการลด damage จากศัตรูเท่าไหร่นะครับแต่จะมี skill ในการเพิ่ม Max เอช พี มาให้เราแทนนะครับ อาชีพต่อมานะครับก็คือ Dark Knight การจะปลดล็อก Dark Knight ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องจบภาค A Realm Reborn ก่อนนะครับทำ quest สุดท้ายของภาค A Realm Reborn แล้วขึ้นภาค Heavenward นะครับมาถึงเมืองอิชการ์ดเลเวลเริ่มต้นของ Dark Knight นะครับจะเริ่มที่เลเวลสามสิบ เลย คือเราไม่จำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับมีอาวุธหลักเป็นดาบใหญ่นะครับ Two Hand Sword มีความสามารถในการใช้พลังแห่งความมืดนะครับ Dark Side เพื่อ maintain damage buff ของเรานะครับในการใช้สกิลของ Dark Knight นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ เอ็ม พี ด้วยนะครับที่แตกต่างจากแท้งตัวอื่น เพราะฉะนั้นนะครับในการเล่น Dark Knight เนี่ย mechanic ของการใช้สกิลนะครับจะมีเรื่องของการ maintain เอ็ม พี เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย Dark Knight ยังสามารถใช้สกิลนะครับเรียกร่างเงาของเราออกมา เพื่อช่วยในการโจมตีศัตรูให้กับเราได้อีกด้วยนะครับอาชีพสุดท้ายของฝั่งแท้งนะครับนั่นก็คือ Gunbreaker ครับผมการที่จะปลดล็อกอาชีพนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีอาชีพหลักนะครับอยู่ที่เลเวลหกสิบ ก่อน และจำเป็นจะต้องซื้อภาคเสริม Shadowbringer ก่อนนะครับถึงจะสามารถเล่นอาชีพนี้ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เล่นแบบ Free Trial เนี่ยก็จะไม่สามารถเล่นอาชีพนี้ได้นะครับอาวุธหลักของ Gunbreaker เนี่ยคือดาบปืนนะครับ Gunbreaker นะครับจะมี rotation สอง rotation ด้วยกันนะครับ อันแรกจะเป็น rotation ในการสร้างกระสุนนะครับ และอีกอันนึงเนี่ยก็คือจะใช้กระสุนที่เราสร้างขึ้นมานั่นแหละเพื่อปลดล็อก rotation อันนี้นะครับ อาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่มีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับจากศัตรูค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อาชีพสายต่อมานะครับนั่นก็คือ Healer ครับผมตำแหน่ง Healer นะครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากเลยนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนในปาร์ตี้ทุกคนไม่ตายนะครับหน้าที่หลักของ Healer เนี่ยก็คือการ heal ตัวแทงนะครับรองลงมาคือดูแลตัวเองรวมไปถึง ดี พี เอส ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับอาชีพในสาย Healer เนี่ยยังสามารถทำ damage จะมีพวก damage over time นะครับที่จะใช้กับศัตรูได้ง่ายๆเลยไม่ต้องชาร์จด้วยอาชีพแรกก็คือ White Mage นะครับเป็น Healer ตัวเดียวที่เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่แรกนะครับเริ่มต้นที่ Conjurer นะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็น White Mage ตอนเลเวลสามสิบ มีอาวุธหลักเป็นไม้เท้านะครับ Cane การ heal ของ White Mage นะครับจะค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับสามารถ heal ได้แรงมีทั้ง Single Target นะครับ เอ โอ อี Target รวมไปถึงยังมีการ heal แบบ เอ โอ อี ที่เป็นแบบ Regen ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย White Mage นะครับยังสามารถสร้างปีกเรียกปีกออกมานะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับได้รับ damage น้อยลงนะครับเป็น buff อีกตัวหนึ่งเลย Scholar นะครับเป็นอาชีพที่เปลี่ยนมาจาก Arcanist นะครับตอนเลเวลสามสิบ เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นได้ สอง อาชีพด้วยกัน นั่นก็คือ Scholar ในสาย Healer และ Summoner ในสาย ดี พี เอส นะครับทั้ง สอง อาชีพนี้เนี่ยมันจะแชร์เลเวลกันนะครับอาวุธหลักของ Scholar เนี่ยคือหนังสือครับผมเป็นอาชีพสาย Summon ที่จะเรียก Fairy ออกมาช่วย heal ช่วยสร้างเกราะให้เราได้นะครับการ heal ของ Scholar นะครับจะเน้นไปในการสร้างโล่ป้องกัน เพื่อ absorb damage ต่างๆที่มาจากศัตรูนะครับทั้งแบบ Single Target แล้วก็แบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับ Scholar เนี่ยยังมีความสามารถในการทำ debuff นะครับเพิ่ม crit rate ให้กับศัตรูได้อีกด้วยนะครับ Astrologian นะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เราเนี่ยจะต้องมาถึง Ishgard ก่อน เริ่มต้นภาค Heavenward ก่อนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกอาชีพนี้ได้ Astrologian นะครับจะเริ่มต้นที่เลเวลสามสิบ เหมือนกับ Dark Knight อาวุธหลักของเขานะครับจะเป็น card เป็นไพ่นะครับใช้ในการทำนาย การ heal ของ Astrologian เนี่ยสามารถเลือกได้นะครับสวิตช์ระหว่างโหมด Shield กับโหมด Regen ครับผมส่วนระบบไพ่การ์ดของ Astrologian นะครับจะมีไว้สำหรับสร้าง buff ต่างๆนะครับ buff damage ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับจะเป็นการ random ดึงไพ่ออกมา จะสามารถ buff เพื่อนเราได้ทีละคนนะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราได้การ์ดครบตามกำหนดแล้วนะครับเราก็จะสามารถร่าย buff นะครับเพื่อ buff เพื่อนทั้งปาร์ตี้ในครั้งเดียวเลยก็ได้เช่นกันครับผมสายอาชีพต่อมานะครับนั่นก็คือ ดี พี เอส นะครับหน้าที่หลักของ ดี พี เอส เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ Damage per second ทำ Damage ให้สูงที่สุดนะครับจัดการบอสให้ตายให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลย จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ Melee ดี พี เอส เป็นอาชีพสายตีใกล้ Physical Range ดี พี เอส นะครับเป็นอาชีพสายตีไกลแบบกายภาพนะครับแล้วก็สุดท้าย Magic ดี พี เอส จะเป็นสายร่ายเวทนะครับหรือว่า Caster นั่นเองครับผม Dragoon นะครับเป็นอาชีพนักล่ามังกรใช้หอกเป็นอาวุธหลักนะครับเปลี่ยนมาจากอาชีพเริ่มต้น Lancer นะครับ rotation ของ Dragoon นะครับจะมีแค่สอง rotation นะครับแต่ว่าจะเป็น rotation ที่จะยาวกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ combo ส่วนใหญ่ปกติของอาชีพอื่นๆนะครับจะมีทั้งหมดสาม skill แต่ combo ของ Dragoon เนี่ยจะมีทั้งหมดห้า skill นะครับการโจมตีของ Dragoon นะครับจะค่อนข้างเท่เพราะจะมีท่าที่กระโดดไปกระโดดมาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งกระโดดพุ่งเข้าไปหาศัตรู กระโดดออกจากศัตรูนะครับและ Dragoon เนี่ยยังมี buff สำคัญนะครับจะช่วยเพิ่มอัตรา critical ให้กับเพื่อนในทีมได้อีกด้วยนะครับ Monk เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เราเนี่ยสามารถเริ่มต้นเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับคลาสแรกของ Monk คือ Pugilist นะครับจะใช้หมัดสนับมือเป็นอาวุธหลักในการโจมตีศัตรูนะครับอาชีพอื่นๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่การทำ combo ต่อเนื่องให้กับศัตรูนะครับแต่ว่า Monk เนี่ยจะโฟกัสไปที่ positioning ครับผมก็คือการโจมตีจากตำแหน่งที่กำหนดไว้นะครับเช่นด้านข้างหรือว่าด้านหลัง ถ้าเราสามารถโจมตีไปตามตำแหน่งที่เขาได้กำหนดไว้ได้นะครับตาม skill จะส่งผลให้ skill ของ Monk เนี่ยจะรุนแรงขึ้นมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น Monk เนี่ยจะเป็นอาชีพที่จะวิ่งไปรอบตัวบอสเยอะที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งนะครับตาม skill ที่เราใช้ และนอกจากนั้นเนี่ย Monk ยังมีความสามารถในการ buff เพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ได้อีกด้วยนะครับ นินจานะครับอาชีพต่อไปจะเป็นอาชีพที่ต่อมาจากคลาส Rogue นะครับแต่ Rogue เนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพที่สามารถเริ่มต้นเล่นได้ตั้งแต่แรกนะครับมันจะปลดล็อกตอนที่เราเลเวลสิบอาวุธหลักของนินจานะครับก็จะเป็นมีดในส่วนของ mechanic การใช้ skill ของนินจานะครับเขาจะเรียกว่านินจิสึเป็นการกด skill นินจิสึเรียงกันนะครับเพื่อที่จะ Active skill ตามออเดอร์ที่เราใส่เข้าไปนะครับการเล่นนินจาเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องใช้ความจำนิดหน่อยนะครับในการจำท่าว่าเราจะต้องใส่ skill อะไรเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ได้ skill อะไรที่เราต้องการตอนนั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับนินจายังมีความสามารถในการ buff ปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถเรียกเงาตัวเองออกมาได้นะครับโจมตีตามเราไม่ว่าเราโจมตีอะไร และยังมี buff ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นจากทั้งปาร์ตี้อีกด้วยนะครับ ซามูไรนะครับเป็นอาชีพที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Stormblood การจะปลดล็อกซามูไรได้เนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องมีภาค Stormblood ก่อนนะครับและจะต้องมีตัวหลักนะครับอาชีพหลักที่เลเวลห้าสิบก่อนครับผมซามูไรเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่เลเวลห้าสิบเลยนะครับคือถ้าเราปลดล็อกซามูไรแล้วเราก็จะได้ซามูไรเลเวลห้าสิบมาเลยครับผมใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธหลักนะครับเป็นอาชีพที่ไม่มี skill buff ใดๆให้แก่ปาร์ตี้เลยนะครับมีแต่ buff ให้ตัวเองการโจมตีของซามูไรนะครับหลักๆมันจะวนอยู่สาม combo ด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเราจบ combo แล้วเนี่ยเราจะได้สัญลักษณ์เซนมาครับผมแล้วสัญลักษณ์เซนตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในการปลดล็อก skill ต่อไปนะครับถ้าเรามีหนึ่งเซนเราจะสามารถปลดล็อก skill ที่สร้าง damage over time ได้นะครับถ้ามีสองเซนจะสามารถใช้ skill เอ โอ อี ได้ครับผมและถ้าเรามีสามเซนนะครับจะสามารถใช้ skill Big Damage ตัวเดียวก็คือ skill นี้เอาไว้ตีบอสนั่นเองนะครับน่าจะเป็นสาย melee ดี พี เอส นะครับที่สามารถทำ damage Single Target นะครับได้สูงที่สุดเลยแต่จะไม่ค่อยโดดเด่นในด้านของการทำ damage ในรูปแบบของ เอ โอ อี นะครับ Bard นะครับอาชีพ ดี พี เอส ยิงไกลแบบกายภาพอาชีพแรกนะครับและเป็นอาชีพเดียวที่เราสามารถเล่นได้ในช่วงแรกเลยนะครับเป็นอาชีพที่เปลี่ยนมาจาก Archer นะครับมีอาวุธหลักสำคัญเลยก็คือธนูครับผมเป็นอาชีพที่มีความโดดเด่นในการ buff ปาร์ตี้นะครับ buff พลังปาร์ตี้เพราะว่าเขาเนี่ยนอกจากจะสามารถยิงธนูได้แล้วนะครับเขายังมีความสามารถในการร้องเพลงเล่นดนตรีเพื่อ buff เพื่อนในปาร์ตี้อีกด้วยนะครับทั้ง buff heal นะครับ buff damage ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับการทำ damage ของ Bard นะครับจะค่อนข้างไปทาง random อาร์ เอ็น จี นิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องกดใช้ skill skill หนึ่งเพื่อที่จะให้ proc อีก skill หนึ่งนะครับ Machinist นะครับสายยิงไกลกายภาพอาชีพต่อมานะครับมีอาวุธหลักก็คือปืน สามารถปลดล็อกได้เหมือนกับ Dark Knight แล้วก็ Astrologian นะครับเมื่อเข้า Heavenward คือเราจำเป็นจะต้องไปถึงเมืองอิชการ์ดก่อนนะครับต้องจบ Realm Reborn ก่อน เป็นอาชีพสาย Engineer เน้นการใช้อาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะครับปืนไฟ ปืนพิษ missile ระเบิดนะครับและยังสามารถเรียกหุ่นยนต์นะครับออกมาร่วมต่อสู้กับเราได้อีกด้วยนะครับเป็นสายอาชีพยิงไกลกายภาพนะครับที่สามารถทำ damage ได้สูงที่สุดเลยนะครับทั้งแบบ Single Target รวมไปถึงแบบ เอ โอ อี ด้วยนะครับต่างจาก Bard และ Dancer นะครับที่จะเน้นไปในการ buff เพื่อนในปาร์ตี้นะครับ และอาชีพต่อมาก็คือ Dancer ครับผมเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในภาค Shadowbringers ครับผมเหมือนกับ Gunbreaker เลยคือเราจำเป็นจะต้องมีภาค Shadowbringers ก่อนนะครับแล้วก็จะปลดล็อกตอนที่เรามีตัวละครหลักเลเวลหกสิบแล้วและ Dancer ก็เช่นกันนะครับจะมีเลเวลเริ่มต้นที่เลเวลหกสิบเลยครับผมการใช้ skill ของ Dancer นะครับจะค่อนข้างหนักไปทางการ Random อาร์ เอ็น จี นะครับคือเราจำเป็นจะต้อง proc skill skill หนึ่งก่อนเพื่อที่จะใช้ combo ที่สองต่อมานะครับใช้ combo ที่สองเพื่อจะ proc combo ที่สามนะครับและอีกหนึ่งข้อดีของ Dancer นะครับจะมี skill ในการ buff คู่เต้นค่อนข้างเยอะนะครับ Dancer จะมีความสามารถในการเลือกคู่เต้นนะครับแล้วก็ buff ให้กับคู่เต้นของเขาเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมไปถึงการเต้นเพื่อที่จะ buff ให้กับทั้งปาร์ตี้ก็ได้เช่นกันนะครับ Black Mage นะครับจอมเวทตัวแรกของสาย Magic ดี พี เอส เป็นอาชีพที่สามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ อาวุธหลักของอาชีพ Black Mage นะครับก็คือ Two Hand Staff เป็นหนึ่งในอาชีพ ดี พี เอส ที่สามารถทำ damage ได้สูงมากๆเลยนะครับ การใช้ skill ของ Black Mage เนี่ยจะแบ่งออกไปเป็น สอง โหมดหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือโหมดไฟกับโหมดน้ำแข็ง ในโหมดไฟเนี่ยจะเป็นการ buff damage ธาตุไฟของเขานะครับที่จะทำให้เวทไฟของเขานะครับสามารถสร้างความเสียหายระเบิดได้รุนแรงขึ้นนะครับแต่จะใช้ เอ็ม พี ค่อนข้างเยอะเมื่อเรา เอ็ม พี หมดแล้วนะครับ เราก็ต้อง swap มาเป็นโหมดน้ำแข็งนะครับ ซึ่งไอ้โหมดน้ำแข็งเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการ regen เอ็ม พี ของเรานะครับ เป็น rotation วนไปแบบนี้นะครับ ระหว่างโหมดไฟกับโหมดน้ำแข็ง Summoner นะครับอาชีพสายเวทตัวต่อมาเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เปลี่ยนมาจาก Alchemist นอกจาก Scholar แล้วเนี่ยใช้อาวุธเป็นหนังสือเหมือนกันนะครับเป็นอาชีพที่สามารถ summon สัตว์เทพออกมาสู้ร่วมสู้กับเราได้นะครับ Summoner จะ summon Ifrit ออกมาในการโจมตีแบบ Single Target นะครับจะเรียกการูด้าออกมาในการโจมตีแบบ เอ โอ อี และนอกจากนี้นะครับ Summoner เนี่ยยังสามารถ summon บาฮามุตออกมาร่วมต่อสู้กับเราได้ด้วยนะครับเราจะสามารถควบคุมบาฮามุตได้นะครับให้โจมตีทำ damage ได้อย่างรุนแรงมหาศาลเลยและยังมี Phoenix อีกนะครับที่สามารถ summon ออกมาได้ สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเลย รวมไปถึงยังช่วย heal เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ด้วยนะครับ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Summoner ก็คือเป็น ดี พี เอส ที่สามารถชุบชีวิตได้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้ skill ชุบชีวิตมาตั้งแต่เขายังเป็น Alchemist เลยครับผม Red Mage นะครับ caster ตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ใช้อาวุธหลักเป็น Rapier กับ Orb นะครับ จะสามารถปลดล็อกได้ตอนที่เรามีอาชีพหลักนะครับที่เลเวล ห้าสิบ แล้ว และจำเป็นจะต้องมีภาค Stormblood ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกได้เหมือนกับซามูไรเลย เป็นอาชีพที่ใช้การผสมผสานระหว่าง Black Magic กับ White Magic นะครับ และ Balance Gauge เอาไว้ เพื่อที่จะ Unlock Super Attack นะครับ ในรูปแบบของ Melee Combo ก็คือการเข้าไปโจมตีในระยะใกล้นั่นเองนะครับ ใช้ดาบ Rapier เมื่อ gauge หมดแล้วเนี่ยก็จะกลับมาใช้เวทมนต์นะครับ ในการโจมตีระยะไกล อีกหนึ่ง mechanic ที่สำคัญมากของ Red Mage นะครับ นั่นก็คือ Dual Cast ครับผม เพราะว่าทุกครั้งที่เขาร่ายเวทนะครับ มันจะติด Dual Cast ซึ่ง Dual Cast มันจะส่งผลในการร่ายเวทครั้งที่สองนะครับ สามารถ proc ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องร่ายเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องร่ายเวทที่มีระยะเวลาร่ายน้อยก่อนนะครับ ตามด้วยเวทที่มีระยะเวลาร่ายมาก เพื่อที่จะให้ Dual Cast เนี่ย proc ได้มีประสิทธิภาพที่สุดครับผม โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับอาชีพทั้ง สิบเจ็ด อาชีพในเกม Final Fantasy สิบสี่ นะครับ หวังว่าวันนี้คลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ ช่วยเป็นไอเดียกับเพื่อนๆในการเลือกเล่นอาชีพต่างๆนะครับ ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเลยนะครับ วันนี้ MattMass Gaming ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ